สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้ามื้อนี้ก็มาเบิ่ง สวนหญ้าครับ สวนหญ้ามาดู เตรียมพื้นที่สวนหญ้า ไว้จะปลูก บักทันครับนี่ ตรงนี้ครับกำลังตัดหญ้าออก นี่หญ้าก็งามๆหญ้าก็หลายครับ หญ้าตัดออก ปลูกบักทันครับ เทศสวนพุทราครับผม สวนหญ้าตัวนี้เป็นสวนหญ้าเลี้ยงตั๊กแตนเนาะ สวนหญ้าเลี้ยงตั๊กแตนผม หนูมันหลาย หนูกัด หนูกัดหนูขุดหลายผมก็เลยบ่มักปานใด ผมก็เลยสิเอาออก ที่ปลูกบักทันปลูกพุทรา เดี๋ยวมาลุ้นกันมาเบิ่งกันว่ามันสิได้ส่ำใดเนาะครับเนาะ มาลุ้นมาเบิ่งมันสิได้ คือเฮาว่าบ่ มันสิเป็นจั่งใด นี่ครับ หญ้าก็ตัดออกก็อีหลีแล้วครับนี่ คืออั่น คือป่าหญ้าที่บ่ทันตัดตัดบ่ทันแล้วเนาะ ตัดบ่ทันแล้ว ก็จะประมาณนี้ล่ะ นี่ซุมตัดบ่ทันแล้ว เหลือ มันนี่ก็ นี่ซุมตัดออกแล้วแปลนกำลังแปลนตัดแล้วก็สิมาไถแล้วครับ ไถแล้วก็สิลง ไถแล้วก็สิลงเอ่อหมกทัน พุทรากำลังช่าง กำลังเอาเบี้ยมาลงอยู่ครับกำลังเอาเบี้ยมาลงอยู่ จะได้การจั่งใดได้แบบใดสิให้เบิ่งเนาะครับเนาะ สิให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดงามบ่ ปลูกแบบใดจั่งใด ทีนี้ก็เอาสวนหญ้ามาให้เบิ่งก่อน การตัดวิธีตัดนี่ล่ะเพื่อตัดไปนี่ล่ะ นี่ครับ จากนี้ไปนี่ล่ะ ก็จะได้หลายต้นเติบอยู่ดอก ยี่สิบสามสิบต้นพุ่นล่ะครับ นี่หลายต้นอยู่ ก็มาลุ้นมาเชียร์กันมาเบิ่งกันว่ามันสิได้จั่งใด การปลูกมันจะปลูกแบบใดเนาะครับเนาะ สิมาให้เบิ่ง วิธีการปลูกของผม มันสิเป็นนั่นบ่ มันสิเป็นได้ดังใจคือเฮาว่าบ่ หญ้าก็งามๆอยู่ครับใบหญ้าผมจะเอาหญ้าไป ผมจะเอาใบมันไปให้อ้อยอยู่เอาไปให้ตั๊กแตนอยู่ นี่ จะเอาใบมันไปให้ตั๊กแตนอยู่ ตื่นเช้ามื้อนี้มีธุระ ก็เลย นี่ครับถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง บรรยากาศเช้าๆก็สวยครับ สวยอยู่เพิ่นว่าตื่นแต่เช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยว่าซั่นเอ้า ก็ลองตื่นเช้าลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้แหละครับผม สวนหญ้าครับ สวัสดีครับ